ประวัติ โก๊ะตี๋อารามบอย โก๊ะตี๋อารามบอย หรือโก๊ะตี๋ผีน่ารัก มีชื่อจริงว่า เจริญพร อ่อนละไม้ เป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ด้วยความที่เป็นตลกร่างเล็ก มีท่าทางดูเหมือนเด็ก ปัจจุบันมีงานหลายด้าน ทั้งงานแสดง งานหนัง พิธีกร โก๊ะตี๋ในวัยเด็ก เรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดท่าอิฐ จังหวัดอ่างทอง มีผลการเรียนที่ดีมาก จนเรียนมาถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ที่โรงเรียนโพทองจินดามณี แต่ด้วยความที่เกเรจึงไม่ได้สอบ และหนีออกจากบ้านไปอยู่กับคณะลิเก ก่อนจะไปช่วยพี่สาวขายผักที่พิจิตร และได้ร้องลิเกขายผัก จนมีคนแนะนำให้ไปหาพระที่นับถือของนักร้องนักแสดงหลายคน โก๊ะตี๋เริ่มเข้าสู่วงการเมื่ออายุประมาณ สิบสาม ปี โดยร่วมงานกับคณะตลก เอ็ดดี้ผีน่ารัก และตอนนั้นใช้ชื่อในการแสดงว่า โก๊ะตี๋ผีน่ารัก เพราะไว้ผมโก๊ะ และเปลี่ยนชื่อเป็นโก๊ะตี๋อารามบอย ภายหลังจากที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องโก๊ะตี๋วีรบุรุษอารามบอย และแยกวงออกมาตั้งคณะตลกของตัวเองภายหลัง โดยโก๊ะตี๋ถือเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีผลงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งจอเงินและจอแก้ว อย่างผลงานภาพยนตร์ อาทิเช่น โก๊ะตี๋วีรบุรุษอารามบอย ปล้นนะยะ พยัคฆ์ร้ายส่ายหน้า โกยเถอะโยม แสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า หอแต๋วแตก หัวหลุดแฟมิลี่ หรือการขึ้นคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตสโนคิมกับผู้ชายทั้งเจ็ด คอนเสิร์ตคิมไรเดอร์ คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ด คอนเสิร์ตแบบโกโก้ บทบาทพิธีกร ล้วงลับตับแตก ตลกหกฉาก ทูไนท์โชว์ และรางวัลที่ได้รับ รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง นักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากเรื่อง แสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า นับเป็นเวลาหลักสิบปี ที่โก๊ะตี๋มีผลงาน ทั้งละคร ทั้งหนัง ทั้งเพลง ให้ผู้ชมได้รับชมกันอย่างมีความสุข และหากใครอยากติดตามผลงานและความเคลื่อนไหวของโก๊ะตี๋อารามบอย สามารถติดตามได้ทางอินสตาแกรมที่ปรากฏนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้โก๊ะตี๋อารามบอย สร้างความสุขต่อไปให้กับคนไทยทุกคน